สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ LINQ Query นะคะ LINQ Query ก็จะเป็นภาษา Query ที่ใช้ในการดึงข้อมูล หรือกรองข้อมูลจากแหล่งข้อมูลชนิดต่างๆนะคะ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยจะมีหลายชนิดนะคะ ทำให้นักพัฒนาต้องเรียนรู้ภาษา Query ภาษาใหม่ๆมากมาย เพื่อให้จัดการกับแหล่งข้อมูลชนิดต่างๆนั้นได้นะคะ LINQ Query จะทำให้เราไม่ต้องเรียนรู้ภาษา Query เยอะแยะนะคะ เพราะว่า LINQ Query เอ่อ LINQ เนี่ยสามารถดึงข้อมูลแหล่งข้อมูลได้หลายๆชนิดนะ เช่น Collection เช่น เอ ดี โอ ดอท เน็ต Dataset เอ็กซ์ คิว แอล Doc Web Service แล้วก็พวก Microsoft เอส คิว แอล Server หรือว่าฐานข้อมูลแบบอื่นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะคะ ก็คือผู้พัฒนาก็จะใช้ LINQ เนี่ยในการ Query ข้อมูลแหล่งข้อมูลแบบต่างๆ Query ได้ทั้ง Collection นะคะ พวก Object พวก Dataset พวก เอ็กซ์ คิว แอล พวก Entity หรือว่าพวก S เอ่อ เอส คิว แอล เอ็กซ์ เอ็ม แอล พวก iQueryable พวกนี้นะคะ อื่นๆอีกมากมาย ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ LINQ Query นะคะ LINQ Query สมมุติว่าเราต้องการจะใช้กับ list นะคะ เราสร้าง list ใหม่ เช่น list เนี่ยก็จะเป็นเหมือน object หนึ่งใช่ไหมคะ เราจะนำ LINQ Query มาจัดการกับ object list class เป็น list ของ list class ชนิด list class ชื่อว่า result แล้วกันนะคะ รูปแบบของมันของ LINQ Query เราจะคุ้นๆ มันจะคล้ายกับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นิดนึงนะคะ ก็อาจจะใช้ from ตัวแปรใดๆ ในชื่อ list นั้น นี่นะคะ ชื่อ list สัก list หนึ่งอย่างเงี้ย ก็นี่ให้ดู format มันนะคะ where ที่ไหน ก็จะเป็นเหมือนการกรองนะคะ กรองข้อมูล ก็จะมีพวกเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ x เท่ากับ filter อันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้เลือก x ใช่ไหมคะ ให้มาใส่ค่ากลับมาให้ result ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ตรงนี้ยังผิดอยู่ เพราะว่าเราต้องการให้ดู format มันก็จะมี from in from ตัวแปรใน list ไหน ที่ไหน ก็ใช้ฟิลเตอร์กรอง แล้วก็ให้เลือกตัวแปร x นี้ ดึงค่าเข้าสู่ result นี่นะคะทีนี้ลบก่อน ลองเขียนใหม่นะคะ ที่ถูกต้อง เราสร้าง list ใหม่นะคะ เป็น list ของสัตว์เลี้ยง New list ก็เพิ่ม เพิ่มเพจคลาส เพิ่มข้อมูลใช้ปีกา